สวัสดีค่ะ แม่บ้านลองทำค่ะ เดี๋ยววันนี้ยาจะพามา ขยายต้น Super Red ค่ะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ Super Red และทีเนี้ย นี่ค่ะทุกคนมันจะมีหน่ออยู่2หน่อเนี่ยค่ะ ซึ่งมันเป็นหน่อที่กำลังต้องขยาย เดี๋ยวยาจะใส่กระถางเล็กๆนี่นะคะ ขนาดประมาณ2นิ้วค่ะ เดี๋ยวยาจะมาใส่เพื่อที่จะเลี้ยงเขาต้นนี้มันจะได้โตไวด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เพราะว่า ขั้นแรกนะคะก็คือกระถาง2นิ้วค่ะ และ นี่ค่ะกาบมะพร้าวแช่น้ำไว้นะคะ อย่างน้อย3ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หรือไม่หากทุกคนจะแช่ไว้ทั้งคืนก็ได้นะคะ แล้วก็มาผสมปุ๋ยคอกนะคะ1ส่วนค่ะ แล้วก็ดิน1ส่วนนะคะ ใช้น้ำชูกำลังนะคะ1ฝาเท่ากับน้ำ2ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาลดเพื่อที่จะเร่งรากเขาด้วยนะคะ เป็นน้ำยาเร่งรากอย่างดีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะมา เริ่มเอาอันนี้ออกเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะโอเคค่ะ เห็นไหมคะรากเขาเกิดดีมากเลยค่ะ แต่เขาจะมีหน่อตรงนี้นะคะ ดังนั้นการที่เขาจะแตกอีกรอบนึงอ่ะมันค่อนข้างยากเราอ่ะจะต้องเอาออกแล้ว ตัวใหญ่เนี่ยเราต้องใส่กระถางใหญ่นะคะ แต่เดี๋ยวยาจะทำไอ้ตัวกระถางเล็ก ออกให้ดูก่อนนะคะ ก็คือแยกเขาออกมาค่ะทุกคน ต้องกล้าที่จะแยกนะคะ เพราะไม่งั้นเราก็จะไม่ได้พันธุ์ ที่ดีนะคะ หรือไม่เราก็ จะได้เพียงต้นเดียว ดังนั้นหากอยากได้พันธุ์นะคะ หากทุกคนแบบว่าได้มาอย่างเงี้ย ทุกคนก็ต้องกล้าที่จะแยกนะคะ ต้องค่อยๆแยกนะคะ เห็นไหมคะ หน่อของเขาค่ะ เนี่ยนะคะ หน่อของเขา เขาก็จะมีรากเกิดขึ้นแล้วค่ะหากถ้าเขายังอยู่กับต้นแม่เนี่ยเขาก็จะไม่เจริญนะคะ ไม่เจริญงอกงามนะคะ แล้วต้นใหญ่เนี่ยเขาสี Super Red นะคะ สีแดงอันเนี้ยเขาก็จะเกิดน้อย ดังนั้นเราต้องแยกตัวเขา จะได้เป็นต้นใหม่ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นอีกหน่อนึงค่ะทุกคน อันนี้จะมีรากเล็กๆอันนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นรากเล็กๆอันนึงนะคะ แล้วก็รากยาวอันนึง เนี่ยค่ะ เขาก็จะ งอกงามอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาใส่กระถางเล็กกันนะคะ จริงๆมีอีกหน่อนึงนะคะทุกคนแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไปอยู่ลึก จะเอาออกยากพอสมควรค่ะ อันนี้ต้องปล่อยให้เขาโตขึ้นอีกหน่อยนะคะ เห็นไหมคะต้นนี้มีตั้ง3หน่อแต่ว่าวันนี้ออกได้แค่2หน่อ อีกหน่อนึงเขายังเล็กอยู่นะคะ แล้วยังอยู่ข้างใน เดี๋ยวค่อยนี่อีกทีนึงนะคะ จริงๆไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ อย่างร้านค้าเวลาที่เขาซื้อเราซื้อออนไลน์ค่ะ เขาจะไม่ได้ส่งทางกระถางนะคะ เขาจะส่งแบบนี้ค่ะทุกคนก็คือเขาจะเอาดินออก เสร็จแล้วเขาก็จะล้างน้ำแล้วเขาก็จะส่งรากแบบนี้เลยค่ะ มาให้ทุกคนห่อ เสร็จแล้วเราก็แค่ลงปลูกแล้วก็ไว้ที่ร่มนะคะ หรือแดดลำไรจริงๆนะคะ แล้วเขาก็จะ งอก รากเขาก็จะเจริญได้ดีแล้วต้นเขาก็จะไม่โทรมนะคะ โอเคค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือใส่กระถางลงไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าจริงๆไม่ต้องแน่นมากเกินไปนะคะ อันนี้เพราะว่ามันเป็นต้นเล็กนะคะ ยาก็เลยต้องใช้กระถางเล็กนะคะ เดี๋ยวเก็บรากเขาค่อนข้างดีๆหน่อย เราจะใช้กากมะพร้าวเยอะนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าต้นอโกลนีมาทุกชนิดนะคะ เขาจะชอบความชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะคะ ดังนั้นกากมะพร้าวเนี่ยค่ะ เขาจะอุ้มน้ำนิดนึง แล้วที่สำคัญมันจะไม่แฉะมากเกินไป แล้วมันจะมีเหมือนรอยพรุนเนี่ยค่ะ แล้วรากเขาจะเจริญเติบโตได้ดี แล้วจะไม่ทำให้รากเน่านะคะ แล้วก็เกิดหน่อได้เร็วนะคะ โอเคค่ะ แล้วต้นแม่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลี้ยงเขาต่อนะคะทุกคน ไม่ต้องกลัวเขาตายค่ะ แล้วก็เราก็จัดรากเขาดีๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วจัดให้เขาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ใส่ กากมะพร้าวเข้าไปเลยค่ะ ไอ้นี่เขาด้านข้างนะคะ ทำอย่างนี้ค่ะทุกคน ก็คือ เนี่ย ไอ้นี่ตรงกะ ไอ้ตรงขอบขอบนะคะ เพื่อให้ ดินเนี่ย กากมะพร้าวลงไปให้ดูแน่น แต่ว่าตรงกลางเราจะไม่ให้แน่นเกิน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปดันรากแตกได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยเติมตอนสุดท้าย เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ยาได้ Super Red นะคะ จากต้นแม่เนี่ย จริงๆ ยาควรจะได้3หน่อ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้หน่อนี้ อย่าโตนะคะ ยาก็ได้2หน่อออกมาค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บเดียวยาก็จะได้ เหมือนอัญมณีพวกนี้ค่ะ ก็คือเราต้องกล้าที่จะขยายแล้วก็เลี้ยงเขานะคะ ทุกคนมันถึงจะมี จำนวนที่มากขึ้น เราสามารถทำได้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยว นี้เลยค่ะ เคล็ดลับค่ะ นั่นก็คือยาชูกำลังนะคะ 1 ฝานี่นะคะทุกคนผสมน้ำ2 ลิตรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลดออกไป ลดลงเนี่ยค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นน้ำยาเร่งรากเลยทีเดียวค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ลด เลยค่ะ สังเกตนะคะ กาบมะพร้าวเนี่ยเห็นไหมคะ เวลาลดเนี่ยเขาจะระบายน้ำได้ดี แล้วเขาจะเก็บความชุ่มชื้น ไม่ทำให้ต้นแฉะ ดังนั้นรากเขาจะไม่เน่าค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ยิ่งบ้านใครไม่ได้มีพื้นที่เยอะนะคะ เหมาะกับการปลูกอโกนิมามากเลยค่ะ ชนิดนี้เรียกว่า Super Red เป็นไม้มงคลนะคะ เหมาะแก่ การปลูก เป็นไม้ใบ เป็นราชาแห่งไม้ใบเลยนะคะ อโกนิมาเกือบทุกชนิดเลยค่ะทุกคน เสริมทรัพย์เสริมเงินในบ้านนะคะ อย่าลืมไปลองทำดูค่ะ ขยายง่ายมากเลยค่ะ ดีกว่าเราไปซื้อเขาเยอะแยะนะคะ หากใครสามารถทำเป็นธุรกิจได้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ยาก็จะวางไว้ตรง ที่แดดลำไรนะคะ หรือว่าใครมีที่ร่มหรือที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่เขาไม่ได้เจอแสงแดดโดยตรงนะคะ ก็วางได้เลยค่ะ การที่เขาจะเกิดรากนะคะ ก็สามารถที่จะเอาขึ้นมาดูค่ะ เขาจะ ไอ้ตรงก้นเนี่ยค่ะ หากรากเขางอกที่จะพ้นตรงนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าสมบูรณ์แล้วนะคะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราอาจจะใช้ ปุ๋ยที่เป็นสูตร 15-15 หรือสูตร 10สูตรเสมอนะคะ ก็คือหรือพวกปุ๋ยที่ละลายช้าค่ะ เขาเรียกว่าปุ๋ยละลายช้าก็สามารถที่จะเอามาโรยเขาช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ วันนี้อย่าลืมไปลองทำขยายอโกลิมาง่ายๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เคล็ดลับที่ยาบอกในการ ได้น้ำยาเลี้ยงรากง่ายๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปยาจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยาไว้นะคะ เดี๋ยวยาจะมาบอกเคล็ดลับดีๆค่ะ วันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ